นี่นะฮะทุกคน วันนี้เราจะมาแกะกล่องหมวก KYT กันนะฮะ เป็นหมวกที่เราเพิ่งซื้อมานะฮะทุกคน มันจะเป็นหมวกเขาเรียกว่าหมวก OPENFACE นะฮะ อันนี้ผมได้ทำการแกะไปแล้วนะ แต่จะมาแกะให้ดู มารีวิวให้ดู กับมาบอกไอ้นี่แล้วกันว่าใช้งานคร่าวๆมาแล้วเป็นยังไง แต่ว่ายังไม่ได้ใช้บ่อยนะ เพิ่งใช้ไปแค่ครั้งเดียว เอาออกไปลองวิ่งมาเฉยๆ ในกล่องก็จะมีหมวกมาให้นะฮะ มีชิล อันนี้ อันนี้ไม่ได้แถมนะ อันนี้คือชิลใส แต่ว่าทีนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนเป็นชิล smoke แล้วทุกคน ผมก็เลยถอดชิลใสออก เพราะว่าผมสั่งชิล smoke มาแล้ว มันจะมีติ๊กเกอร์มาแปะมาสองอันเลย เป็นของ KYT นะทุกคน ก็เก็บไว้ เป็นคนชอบเก็บพวกแพ็กเกจอะไรแบบนี้อยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะฮะ instruction อะไรเนี่ย แล้วมีสติกเกอร์ของแถมปกติ เป็นเรื่องปกตินะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพระเอกของเรา ลงไป นี่ ก็จะมีถุงผ้ามาให้นะ ไม่ใช่ถุงผ้า มันคือถุงอะไร เออ มันคือถุงนั่นแหละ เป็นถุงของ KYT นะฮะทุกคน ไม่รู้เห็นไหม แต่เรามาแกะกันว่าด้านในจะเป็นลายอะไรนะฮะ แต่มันเป็นลายนักแข่งนะ ผมบอกไว้ก่อน ลายนักแข่งปี สองพันสิบเก้า แต่ทุกคนมาดูกันว่ามันจะเป็นลายอะไร หล่อมาก นี่ทุกคน มันคือ KYT Espargaro Match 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 Grey สองพันสิบเก้า นะฮะ ก็จะเป็นหมวก OPENFACE คือเป็นหมวกครึ่งใบ อันนี้ผมซื้อมาเพื่อที่จะเอามาใช้งานกับรถเล็กนะฮะ เอามาขี่อะ Aerox อะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นคร่าวๆ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ อันนี้คือชิล smoke ที่ผมสั่งมานะฮะ ทุกคน นี่ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่รู้เห็นไหม สายจะเป็น Quick Release นะทุกคน เป็น grip lock อยู่ ถ้าตัว สองพันยี่สิบ มันน่าจะเป็น ดี ดี Link ดี ดี Link แล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนลาย ลายก็จะเป็นนี่ฮะ สอง สองสีนะทุกคน ฝั่งหนึ่งสีเขียว ฝั่งหนึ่งสีชมพู คือแบบสีแม่งจี๊ดจ๊าดมากอะแล้วส่วนตัวหมวกส่วนใหญ่จะเป็น ทั้งใบจะเป็นสีเทานะฮะ ด้านหลังก็จะมีตัวหนังสือเขียนสลับกันเป็นสีเขียวกับสีชมพู มันจะออกแนวนูนๆนิดๆนะ พอลูบไปแล้วอะ ก็หมวกใบนี้ราคาที่ร้านอยู่ที่ประมาณราคา สองพันเจ็ดร้อย นะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่ร้านอีกว่าเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรไหม ส่วน น้ำหนัก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ทุกคน อันนี้ผมใส่ไซส์ M นะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บวกลบ ตัวหมวกก็จะเป็น แนวแนวนี้จะเป็น OPENFACE นะฮะ เป็นครึ่งใบ ชิวใหม่ก็จะแข็งๆหน่อยทุกคน นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามเลยทีเดียว แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะว่า ใครใครที่จะเล่นหมวก KYT รุ่นนี้นะ หรือว่า ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอื่นเป็นไหม แต่รุ่นนี้ชิวถอดยากมาก เมื่อวานผมถอดอะถอดเปลี่ยนจนเจ็ดนิ้วอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของ KYT คือ มันจะมีตัวล็อกชิวตรงนี้ครับทุกคน ไม่รู้เห็นไหมนะ เนี่ยมันจะมีแง่งตรงเนี้ย พอทุกคนดันลงมาสุดอะ มันจะแข็งหน่อยนะ เนี่ยดันลงมาสุดแล้วใช่ไหม มันจะเป็นแบบนี้เลย จะลงมาแบบจะอยู่แบบนี้เลย พอเราใส่มันจะหน้ามันจะกดๆหน่อยถูกไหม แล้วเวลาเราจะเปิดชิวอะชิวมันล็อกอยู่อะให้เราใช้นิ้วดันขึ้นมา ดันแบบอ้าออกอะ อ้าแล้วก็ ยกมันขึ้นมา อันนี้ผมทำ สองมือยังลำบากเลยอะเพราะว่า ชิวมันแข็งนะฮะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้ นะฮะ ส่วนเอาไปวิ่งก็ ก็ใช้ดีนะครับ ก็ วิ่งก็ได้ปกติใช้งานทั่วไปไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่ารถเล็กมันก็คงวิ่ง ได้ไม่เร็วร้อยร้อยยี่สิบก็โอเคอยู่ แต่เดี๋ยวอีกไม่นานผมคาดว่าผมน่าจะซื้อบลูทูธมาใส่นะ เพราะว่าช่วงนี้ขี่แต่รถเล็กไงขี่แต่ Aerox ก็เลยซื้อแบบนี้มา อีกอย่างหนึ่ง ไม่ร้อนด้วย และที่สำคัญเลยถ้า เราใส่ชิวใสตัวนี้มีแว่นกันแดดให้นะฮะ ชึบทุกคนนี่ แต่ผมว่าใส่ชิวใสแล้วมันมันไม่เท่อะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นชิว smoke นะฮะ นี่หลักๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับหมวก KYT นะฮะ ใครที่สนใจก็ลองไป หาดูบนเว็บไซต์ก็ได้นะ อันนี้ผมซื้อจากร้าน Auto to Speed นะ อันนี้สั่งจากนี่ Lazada เพราะว่า หน้าร้านอยู่ไกลเกิน มันไม่ไกลหรอกแต่ว่าผมขี้เกียจไป ผมก็เลยสั่งจากใน Lazada นะฮะ เพราะว่าผมได้ไปลองจากร้านอื่นๆมาแล้ว คือผมใส่ไซส์ M แต่ว่าร้านอื่นอ่ะ มันไม่มีลายนี้ ผมก็เลยยังไม่ซื้อมา ก็เลยมาเจอใน Lazada นะฮะ เป็นลายนี้ลายที่อยากได้อยู่แล้ว ก็เลย สอยมาเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ก็มารีวิวหมวกคร่าวๆ มาให้ดูหมวกว่าหมวกมันเป็นยังไง รูปทรงเป็นยังไงนะฮะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ